สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเหนือใต้อีสาน พุ้นน่ะ พ่อใหญ่ลาวย่างไปพุ้น ลาวย่างไปเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ สวัสดีเด้อค่ะ ข้าวเหลืองเต็มท่งเต็มท่าค่ะเพื่อนๆค่ะ ข้าวเหลืองเต็มท่ง น้ำเบิดแล้วตัวนี้ เมื่อวานยังมีน้ำอยู่ ข้าวเหลืองเต็มท่งเต็มท่า เมื่อวานยังมีน้ำอยู่ หม่องฮอยคนมาเอาปลาข่อน นี่ฮอยคนมาเอาปลาข่อนเด้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ฮอยเพิ่นมาเอาปลาข่อน เพื่อนๆ เมื่อวานยังน้ำเต็มท่งเต็มท่าอยู่ โอ้ย บัดนี้ก็พุ้นน่ะ สุกเต็มแล้วค่ะ รอรถเกี่ยวข้าว รอรถเกี่ยวข้าว สุกเต็มไฮ่เต็มนาแล้ว เพื่อนๆค่ะ รอรถเกี่ยวข้าว ฮวงข้าวตาสะออนหลาย เพื่อนๆ ข้าวล้ม ข้าวล้มค่ะ เต็มท่งเต็มท่า ข้าวล้มเมบเอดเลด
ไปไปไป
เต็มท่งเต็มท่า ข้าวล้มเมบเอดเลดอยู่ค่ะ เพื่อนๆค่ะ เม็ดข้าวฮวงงามขนาด เอาธรรมชาติยามมื้อแลงค่ำๆนี่ล่ะ มาฝากพี่ตอนน้อง ยามมื้อแลงค่ำๆค่ะ ให้เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำของเฮาเนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ ธรรมชาติบ้านๆของเฮา พี้ค่ะ มีข้าวมีน้ำเนาะค่ะ มีความสุข มีความสุขเด้ เห็นข้าวเห็นน้ำ เบิ่งฮวงเพื่อนๆ แก่เต็มที่แล้ว รอรถเกี่ยวค่ะ รอรถเกี่ยว รอรถเกี่ยว มาเกี่ยวช่วยกันเด้อ ผู้ใดก็ได้ มาเกี่ยวซอยกันเด้อค่ะ เพื่อนๆค่ะ มาเกี่ยวซอยกัน เกี่ยวซอยกัน นี่ค่ะ เพิ่นก็มาเอาปลาข่อนแล้วค่ะ เพิ่นมาหาอยู่หากิน นี่ค่ะ หม่องเพิ่นมาเอาปลาข่อน นี่ค่ะ หม่องเพิ่นมาเอาปลาข่อน เพิ่นหาอยู่หากิน บ่ได้เหยียบข้าวค่ะ เพิ่นมาเอาปลาข่อนนี่ ข้าวก็อยู่กับข้าว โอ้ สวยงาม พี่น้องค่ะ ขอบคุณธรรมชาติสวยๆงามๆ ขอบคุณ สวยงามแฮงแฮงหลาย ค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย นี่แหละสะออนเนาะค่ะ บรรยากาศจั่งซี้ก็สิเห็นฮอดอาทิตย์นี้เท่านั้นล่ะค่ะ ถ้ารถเกี่ยวข้าวมาก็บ่เห็นค่ะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีจ้า